สวัสดีค่ะ พบกับรายการขยมตรมกนวยรีพอร์ต พบกับดิฉัน นางสาวโสภิชาดาอัครบดีศรีปทุมมา
และดิฉันนางสาวพรพิชชาโอลาอธิพรพานิช
ไปติดตามหัวข้อข่าวที่น่าสนใจกันเลยค่ะ
พบศพนักเรียนกระเทยที่ป่าละเมาะหลังโรงเรียน ถูกฆ่าและไม่ข่มขืนคาดข่มขืนไม่ลง
น้องลิงใส่บิกินี่ไปไล่ควายกับแม่ เจอควายขวิดตาย
เกิดเหตุสลดปลาดุกสามัคคีกันตายคาดจมน้ำตาย
เด็กนักเรียนกระเทยไปช่วยแม่ขุดปู เจองูกัดกัดงูต่อเข้าโรงพยาบาลทั้งคนและงู
ครับ กินยำไหมลูกกินยำไหมเดี๋ยวพี่เบย์ทำให้เอาไหมครับเอาไหมเอาเปล่ากินเปล่าเอาไหมเอาเปล่าพี่เบย์ไม่คิดตังค์เอาไหมลูก
คุณแม่
เออช่างพ่อ
ใครเป็นลูกท่านทูตแสดงตัวออกมา นั่นน่ะสิใครอ่ะใคร แสดงตัวออกมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย มึงบอกกูก็ไม่เชื่อ นั่งนั่งปาตี ใช่เหรอ
นี่ขอถามจริงนะ พวกแกคิดว่าแกจะแกจะรอดออกจากทะเลเหรออีแฝง
ก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะคะหรอกนะคะ
ปากดีมิสแกน โอ้ย มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้า อีบ้า บีบแต่หาป้ามึงกะ ไอ้ใครอีกเนี่ย โอ้ย โอ้ย ไอ้อย่า อย่า เก่งนักอีสัตว์ เก่งนักอีสัตว์
แต่หมอว่าตาคุณบอด
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอด ผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไง ถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ ไม่ได้แดกผมหรอก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา ตายซะ
ขอขอบคุณ น้ำนมตรามะลิ ปีไม่ใหญ่ไม่ต้องกิน
ขอขอบคุณพัดลมฮาตารูร้อนที่กูเย็นที่มึง
ขอขอบคุณ โรงพยาบาลยันฮีที่ทำตั้งแต่หัวยันอาฮี
ขอขอบคุณครีมตาซิตี้ใช้ง่ายใช้ดีไม่มีออย.